ไม่มั่นใจว่าทุกคนเคยเห็นคลิปในมุมนี้หรือยัง แต่ว่าถ้าเคยเห็นแล้วก็ทำเป็นเหมือนไม่เคยเห็นแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่ห้องก็ไม่มีมุมไหนให้ถ่ายแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการสอบ IELTS ครับ ใช่ครับ ผมเพิ่งไปสอบ IELTS มาสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ IELTS ย่อมาจากคำว่า International English Language Testing System ครับ IELTS ครับ มันคือระบบการทดสอบภาษาอังกฤษรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่า Standardized Test ก็คือมาตรฐานรูปแบบหนึ่งนั่นเอง สมมุติถ้าประเทศไทยเรามีการสอบ O-NET เป็นมาตรฐาน ซึ่งวันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับ ภาษาอังกฤษก็มี IELTS เป็นหนึ่งมาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบกัน นอกเหนือจาก IELTS ก็จะมี TOEIC มีTOEFL อีก มีอะไรอีกมากมายใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมพูดถึงเรื่องของ IELTS แล้วกัน IELTS แบ่งเป็น 2 แบบครับ คืออันแรกเอาไว้ในการเรียนต่อ เราเรียกว่า Academic IELTS อีกอันนึงครับคือเอาไว้ไปสอบวีซ่าหรือว่าไปทำงานในบางที่ครับ เขาจะเรียกว่า General Training IELTS ครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนผมจะมาพูดถึงฝั่งที่เอาไว้ไปเรียนต่อที่เรียกว่า Academic IELTS ครับ ไม่ว่าจะเป็น Academic หรือว่า General นะครับ จะต้องสอบ 4 อย่างด้วยกันครับ คือฟัง พูด อ่าน และก็เขียน แต่ว่าเนื้อหาความยากง่ายของข้อสอบจะไม่เหมือนกันนั่นเองครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าในการทดสอบฟังพูดอ่านและเขียนเนี่ยใน Academic IELTS เราจะเจออะไรบ้าง และผมเตรียมตัวยังไง แล้วก็จะมีรีวิวปิดท้ายครับว่าสอบในยุคของโควิดเนี่ยเป็นยังไง ผมจะขออนุญาตไล่เรียงเนื้อหาตามการสอบของเราเลยนะครับ ถ้าสมมติเราเข้าไปสอบเราจะเรียงประมาณนี้ครับ คืออันแรกเป็นทักษะการฟังครับ ทักษะการฟังจะมีอยู่ทั้งหมด 40 ข้อ 40 คะแนนครับ โดยทักษะการฟังครับจะแบ่งเป็น 4 part ย่อยครับ โดย part แรกจะเป็นบทสนทนาระหว่างคน 2 คน ส่วนมากแล้วจะเป็น customer กับ reception ครับในการพูดคุยกัน เพื่อจองอะไรบางอย่าง เช่น จองตั๋วโรงแรม จองตั๋วโรงละครอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็จะต้องฟังแล้วก็ทำการจับใจความครับว่าสิ่งที่เขาพูด และเนื้อหาอะไรขาดหายไป เราต้องเอาคำนั้นมาเติมในช่องว่างครับ โดยที่จะไม่มี choice ให้ไม่มีตัวเลือก เราจะต้องสะกดเองและต้องสะกดให้ถูกต้องทุกตัวอักษรครับ โดยจะสะกดเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน หรือภาษาอังกฤษแบบ British ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ โดย part ที่ 2 ของการฟังครับ ก็ยังเป็นการสนทนาของคน 2 คนอยู่ แต่จะเปลี่ยนจาก reception และ customer เป็นเพื่อนร่วมงาน 2 คน หรืออาจารย์และลูกศิษย์อะไรประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับการปรึกษาโปรเจกต์การพูดคุยงานกัน ก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นวิชาการเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือรูปแบบจะเปลี่ยนไปแล้วครับ ส่วนมากจะเป็น multiple choice หรือว่าตัวเลือกนั่นเองครับสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบข้อสอบที่เป็นตัวเลือกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีหลายข้อและแต่ละข้อเราก็จะต้องอ่าน choice ถึง 4 choice ถูกไหมครับ choice A B C D เท่ากับว่าเราจะต้องอ่านเยอะมากกว่าเดิม ในเวลาที่เรามีเท่าเดิมครับ เพราะเขาไม่ได้มีเวลาอ่านให้เราเยอะแยะขนาดนั้นครับทำให้บางทีเราจะต้องทั้งอ่านไปฟังไปจับใจความไป แล้วก็ตอบไปในเวลาเดียวกัน part ที่ 3 ของการฟังครับไม่ได้เป็นบทสนทนาของคน 2 คนแล้ว แต่จะเป็นคน 1 คนพูดอย่างเดียวเลย โดย part ที่ 3 ส่วนมากแล้วจะเป็นไกด์ทัวร์หรือจะเป็นบุคคลผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับสวนสาธารณะ หรือเกี่ยวกับที่สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งครับ ซึ่งรูปแบบของข้อสอบก็เป็นไปได้หลากหลายครับ อาจจะเป็น multiple choice ก็ยังเป็นไปได้ หรืออาจจะมีแผนที่มาให้ แล้วก็มี mark ตำแหน่งจุด A B C D แล้วเขาก็จะอธิบายในคลิปเสียงครับว่า เช่น สวนสาธารณะนะ จะรอบข้างแวดล้อมไปด้วยสิ่งนี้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  แล้วเราก็ต้องฟังและพิจารณาเองครับว่ามันน่าจะหมายถึงจุด A B C หรือ D ในแผนที่เราก็เลือกแล้วก็เอามาตอบครับ แต่ที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่ 4 choice นะครับ มันจะมี choice ตัวเลือกให้เราเยอะมาก แล้วก็มีตัวลวงด้วย และส่วน part สุดท้ายของการฟังก็จะเป็น part ที่จะเป็นอาจารย์ให้เลคเชอร์กับนักศึกษา เกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง เช่นเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราสุ่มเจอข้อสอบชุดไหนนั่นแหละครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับ lecture note ของนักศึกษาคนหนึ่งมาให้ที่เขาจดโน้ตอยู่ แล้วก็จะเป็นช่องว่างให้เราเติมคำตอบจากสิ่งที่เราฟังมาครับ ไม่มี choice ไม่มีตัวเลือกให้ เราก็จะต้องสะกดเองฟังเองจากสิ่งที่อาจารย์พูด โดยทั้งหมดนี้ผมรู้สึกว่าความยากของข้อสอบการฟังมันอยู่ที่ว่าบางทีครับสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว ผมไม่สามารถจับประเด็น S E S และ ed ได้ขนาดนั้น ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมต้องฝึกเยอะมากในช่วงที่ผมฝึกทำข้อสอบมานะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากสำหรับผมคือสิ่งที่เรียกว่า ending sound เพราะบางทีมีการเติม s แต่ผมแบบฟังแล้วจับใจความไม่ได้ ผมก็ต้องไปนั่งฟังอีกที ฝึกหูเราไปเรื่อยๆครับ ให้เราคุ้นชินกับการเติม s es และ ed ต่อมาหลังจากสอบ listening เสร็จครับ เราจะ move on ไปสู่ part ของ reading reading จะเป็น 40 ข้อเหมือนกัน แต่แทนที่จะมี 4 part เราจะลดเหลือ 3 part ครับ 3 passage 3 บทความ โดยที่บทความนี้จะไม่ได้เรียงความยากครับ ความยากสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันยากพอๆกัน ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรง่ายเกินกว่ากันครับ ขึ้นอยู่กับแค่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราถนัดไหม อย่างผมเรื่องที่ผมจะถนัดมากคือเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับวิศวะ อะไรที่ผมจะไม่ถนัดเลยก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับสังคมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแน่นอนครับเราเลือกไม่ได้ที่เราจะได้ข้อสอบชุดไหน ดังนั้นเราก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมทำมันไปครับ โดยที่ทั้ง 3 passage นี้นะครับ จะสามารถประกอบไปด้วย multiple choice ก็ได้ เติมคำตอบก็ได้ เติมคำตอบอาจจะเป็นเติมคำตอบจากที่ไม่มีอะไรมาให้เลย หรือเติมคำตอบจาก word list ที่เขาจะมีมาให้ และแน่นอนครับ word list ไม่ได้มีเป๊ะๆกับจำนวนช่องคำตอบ เช่นสมมุติมี 10 ช่องที่ต้องเติม แต่ word list ก็จะมีสักประมาณ 15 อะไรอย่างเงี้ยครับ มี choice หลอกเรามา อาจจะมีถูกผิด หรือว่าไม่ถูกไม่ผิดก็คือ true false not given หรืออาจจะมี yes no not given อะไรแบบนี้ครับ หรืออาจจะมีการเติมคำพูดใน diagram ที่ให้มาที่อ้างอิงจาก passage และหลังจาก reading ครับ จะไปสู่ part ที่เป็น part writing แล้ว writing จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 part ย่อยครับ โดย part แรกครับ เป็นการเขียนสั้นๆครับ 150 คำอย่างต่ำ เป็นการเขียนอธิบายกราฟ แผนภูมิ รูปภาพ diagram ตาราง ซึ่งมันอาจจะมาเดี่ยวๆ หรือมันอาจจะจับคู่กันมา เช่น กราฟมากับตาราง หรือตารางมากับแผนภูมิอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับดวงเราเลย สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเขียนว่า overview มันคืออะไร Body เนื้อหาของกราฟนั้นคืออะไร ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ strategy ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนว่าจะเขียนแบบไหนนะครับ มันก็แล้วแต่คนเลยมีเทคนิคการเขียนมากมายที่เราสามารถไป explore ดูได้ว่าคนที่เขาสอนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสอนแบบไหน แบบไหนได้คะแนนดี แบบไหนได้คะแนนไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเทคนิคให้เรียนรู้อยู่ครับ ส่วน part ที่ 2 ก็จะเป็นการเขียนเกี่ยวกับหัวข้อที่ abstract ขึ้นมาหน่อย ให้เขียน 250 คำเป็นอย่างต่ำ เช่นหัวข้อที่ตอนนั้นที่ผมไปสอบแล้วผมได้ก็คือ คุณเห็นด้วยหรือเปล่ากับการที่เราใช้ความสำเร็จทางเศรษฐกิจในการประเมินประเทศหนึ่งๆเราก็ต้องแสดงความเห็นว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเราเห็นด้วยเราเห็นด้วยเพราะอะไรยกตัวอย่าง ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร อันนี้แน่นอนครับก็จะต้องเป็นเหมือนกับการเขียนเรียงความเลย มี introduction มี body มีเนื้อความที่ 1 เนื้อความที่ 2 แล้วก็ต้องมีสรุปด้วยภายใน 250 คำ ไม่ใช่ภายใน 250 คำสิ อย่างน้อย 250 คำครับ และนี่คือการสอบ 3 part หลักๆ ของครึ่งแรกครับ เราจะได้สอบ 3 part นี้ต่อเนื่องกันเลยโดยไม่มีเวลาพัก หลังจากนั้นจะมีเวลาพักให้เราหายใจหายคอนิดนึงครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจองสล็อตในการสอบ speaking ได้เมื่อไหร่ อาจจะเป็นภายในวันนั้นหลังจากทานข้าวเที่ยง หรืออาจจะเป็นวันหลังเลยก็ย่อมได้ ขึ้นอยู่กับศูนย์สอบของเราว่ามีตารางให้เลือกมากน้อยขนาดไหน อย่างผมก็คือพักประมาณ 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ไปสอบ speaking โดยการสอบ speaking ครับ จะกินเวลาประมาณแค่ 15 นาทีแค่นั้นเอง แล้วก็แบ่งเป็น 3 part ย่อยเหมือนกันครับ part แรกจะเป็นอะไรที่ basic ครับ เช่นพูดเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเรา เราเรียนหรือเราทำงานอยู่ เรามีความชอบอะไรในเรื่องอะไรแบบไหน เขาก็จะเลือกคำถามที่เหมาะกับเราขึ้นมา และส่วน part ที่ 2 ของการสอบพูดครับ จะเป็น ให้การ์ดมาเล็กๆ 1 ใบ บอกผู้เข้าสอบครับว่าคุณจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร หัวข้อที่คุณจะต้องพูดให้ครอบคลุมมีอะไรบ้าง และให้เวลาเตรียมตัว 1 นาที มีกระดาษทดให้ และให้พูดไม่เกิน 2 นาทีประมาณนั้นครับ ซึ่งผมก็คือได้พูดถึงคาเฟ่ที่ชอบไป คำถามย่อยๆ ก็อยู่ในนั้นที่ผมจะต้องพูดให้ครบประเด็นก็คือคาเฟ่นั้นคือที่ไหนสาเหตุที่ชอบเพราะอะไร และทำไมถึงมันถึง special กว่าคาเฟ่อื่นๆ อะไรอย่างนั้นนะครับ หลังจากนั้น part สุดท้ายของการพูดครับ ก็จะเป็นการเอาคำถามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราพูดไปนั่นแหละ มาถามอีกทีหนึ่งเช่นของผมก็ถามว่าคุณคิดว่าคาเฟ่ในประเทศไทยได้รับความนิยมมากไหม เพราะอะไร คุณคิดว่าทำไมคนถึงชอบไปนั่งคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าคำถามมันจะเป็นคำถามที่ค่อนข้าง abstract ไม่มีคำตอบที่ถูกที่ผิด แต่เหมือนกับเขาต้องการดูกึ๋นของเราว่าลักษณะการตอบของเราจะเป็นยังไง การ respond กับคำถามจะเป็นแบบไหนมากกว่าครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของทักษะ IELTS ที่จะทดสอบเราครับ ฟัง พูด อ่าน แล้วก็เขียน ทดสอบอะไรประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงการเตรียมตัวของผมดีกว่าว่าสิ่งที่ผมเตรียมตัวผมทำยังไง part ของการฟังครับ สิ่งที่ผมทำเป็นพิเศษคือการฟังพอดแคสต์ครับ ซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าเราจะฟังอะไร ผมก็ฟังสิ่งที่เรียกว่า 6 minute English podcast ครับของ BBC แค่วันละ 6 นาทีครับ ผมก็นั่งฟังทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็ประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนสอบครับ ผม cut off ตัดจากการดู YouTube ที่ผมชอบดูมากแบบ channel ไหนก็ตามที่เป็นภาษาไทย ผมเลิกดูไป 1 สัปดาห์ครับ แล้วก็ทำให้หูของตัวเองคุ้นชินกับภาษาอังกฤษด้วยการดู YouTube เฉพาะของชาวต่างชาติเท่านั้น ในเรื่องของทักษะการอ่าน สิ่งที่ผมทำคือผมเอาข้อสอบเก่ามาเปิดแล้วดูเลยครับ แล้วก็นั่งทำไป ผมไม่ได้ฝึกอะไร extra เป็นพิเศษ เพราะว่าผมเคยลองแล้วครับ เคยลองฝึกการอ่านที่มาจากเว็บไซต์ของข่าว เว็บไซต์ของ บทความวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าแนวข้อสอบไม่ตรงกับข้อสอบจริงสักเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกที่จะทำข้อสอบจริงไปเลยแล้วกัน ส่วนเรื่องของการเขียนนะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมเป็นคนเขียนไม่เก่ง ผมก็เลยไปนั่งดู คนอื่นที่เขาเขียนเก่งครับ ใน YouTube มีchannel เยอะมาก คือเยอะมากจริงๆนะครับที่เขาสอนเรื่องของการเขียน แล้วเขาก็เอามาเขียนให้ดูว่าองค์ประกอบทั้งหมดควรจะเป็นอะไรไล่ลำดับยังไง ผมก็จำ structure จำโครงสร้างมา ใช้คำว่าจำโครงสร้างมาใช้ประยุกต์ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆย่อยเป็นภาษาของตัวเองครับ นั่นคือสิ่งที่ผมทำและสุดท้ายทักษะของการพูด สิ่งที่ผมฝึกก็คือเหมือนเดิมครับ ไปดู YouTube YouTube จะมีคนที่เขาทำ mock up exam ไว้ให้ของ IELTS แล้วเขาก็จะบอกว่าสิ่งนี้คือข้อดีของคนนี้ สิ่งนี้คือข้อเสียของคนนี้ เราก็ไปจำอะไรคือข้อดีที่เราควรเลือกมาใช้ อะไรคือข้อเสียที่เราควรเลี่ยง หากเราเข้าไปสอบจริง นี่ก็จะประมาณนี้ครับว่าสิ่งที่ผมฝึก ผมฝึกประมาณนี้นะในแต่ละทักษะ และถ้าสมมุติต้องการฝึกแบบองค์รวม ผมทำยังไง ผมใช้หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือของ Cambridge University ครับ Cambridge English Language Assessment ครับ เป็นหนังสือ IELTS ครับ ครอบคลุมทั้งทักษะฟังพูดอ่านและก็เขียน แยกๆเป็นเรื่องให้เราค่อยๆ ฝึกทีละ chapter ครับ หลังจากที่เราฝึกครบแล้ว มีอีกเล่มหนึ่งที่ผมฝึกชื่อว่า IELTS เลย IELTS Academic เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ผมหาหนังสือไม่เจอแล้วตอนนี้ มันก็จะมีหลายเวอร์ชันครับ เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน16 ผมทำ2เวอร์ชันครับ คือ 15 แล้วก็ 16 ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมทำมา 2 เล่มนี้ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงที่สุดแล้ว แล้วก็หลาย ๆ คนก็บอกอย่างนั้นนะครับว่าใกล้เคียงกับข้อสอบจริง ถ้าสมมติไปสำนักอื่นที่ผมเคยอ่านเนี่ยก็ไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมลองดูนะครับ ก็ลองหามาทำดูครับ ในเล่มนั้นจะเป็นข้อสอบครับอย่างเดียวเลย ไม่มีเนื้อหาแต่จะเป็นข้อสอบอย่างเดียวเลย ประมาณ 3 หรือ 4 ชุดผมก็จำไม่ได้นะครับ อยู่ในเล่มนั้น ซึ่งผมก็ทำ2เล่มครับ คือเล่ม 16 แล้วก็เล่ม 15 ยิ่งเล่มเลขไกลๆเท่าไหร่ก็จะเป็นเล่มอัปเดตล่าสุดเท่านั้นนะครับ และตอนนี้ก็คืออัปเดตอยู่เวอร์ชัน16 แล้ว ก็ลองหามาทำได้ครับ นี่คือ 2 เล่มที่ผมอ่านหลักๆในการเตรียมสอบ IELTS ครับ ส่วนคำถามคือผมเตรียมสอบนานไหม ผมใช้เวลาประมาณ 3 เดือนครับ ก็คือตั้งแต่ปิดเทอมปี 3 ขึ้นปี 4 แล้วก็เปิดเทอมปี 4 มา ประมาณเดือนหนึ่งผมก็ไปสอบเลยครับทำไมผมใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดนั้น คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ผมเป็นคนที่ไม่สามารถอยู่กับหนังสือได้เกินวันละแบบ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยใช้เทคนิคการซอยย่อยเวลาเอาครับ เอาวันละสักนิดวันละสักหน่อย แล้วก็ประกอบกันใช้อาศัยระยะเวลายาวๆเอามากกว่า อันนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ว่าถนัดการอ่านหนังสือแบบไหน ซึ่งสำหรับผมมัน work ในรูปแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ work สำหรับทุกคนเสมอไป แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนตระหนักเอาไว้ว่าภาษามันคือเรื่องของทักษะ ดังนั้นทักษะทุกอย่างครับมันอาศัยเวลา เราไม่สามารถที่จะไปเค้นให้ตัวเองเก่งได้ภายในแบบ 1 เดือนอยู่แล้ว หากเราไม่มีพื้นฐานมาเลย ดังนั้นมันคือการเก็บอาศัยชั่วโมงบินเอาครับ มันจะเป็นการพัฒนาอย่างระยะยาวมากกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่อยากให้คำแนะนำเอาไว้ ผมไม่ได้คะแนน IELTS ดีขนาดนั้นนะครับ ได้แค่ 7.0 ซึ่งมันก็โอเคผ่านเกณฑ์ที่ผมจะไปสมัครเรียนต่อ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ก็เลยเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้รับรู้เอาไว้ว่า เออ มันประมาณนี้นะอ้อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากเพิ่มเติมนะครับ คือการสอบ IELTS ยุคโควิด ผมสอบกับ British Council นะครับประเทศไทยมีตัวแทนในการสอบ 2 ที่ครับ คืออันแรกคือ IDP จากออสเตรเลีย กับอันที่ 2 คือBritish Council ครับ จากประเทศอังกฤษ ผมสอบกับ British Council สิ่งที่ผมสอบเป็นแบบ computer based การสอบมี 2 แบบเนาะ คือแบบ paper based คือสอบในกระดาษ อันที่ 2 คือ computer based สอบทุกอย่างในคอมพิวเตอร์ยกเว้น speaking นะครับ ผมสอบกับคอมพิวเตอร์ครับ ก็วิธีการสอบคือก็จะเรียงตาม part ตามที่ผมเคยเล่ามานั่นแหละ แต่ละ part เขาก็จะให้ user กับ ID เข้าคอมทีละ part ไปครับทำพร้อมกันกับทุกคนในห้อง เขาก็จะค่อยๆ ให้ข้อสอบเราทีละคนทีละคนทีละคนแล้วให้ล็อกอินพร้อมกันเข้าไปสอบ ดังนั้นเริ่มต้นแล้วก็จบก็จะพร้อมๆกันครับ โดยที่ในการสอบนะครับของผมไม่รู้ว่าเป็นในยุคโควิด หรือในยุคปกติเขาก็ทำคือจะให้นั่งเป็นที่เว้นที่ครับ มันจะเป็นเหมือนกับบล็อกบล็อกอะครับบล็อกห้องคอมเนาะก็จะมีกำแพงกั้น ก็จะเป็นนั่งที่สลับเว้นที่สลับเว้นที่อย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเพราะยุคโควิดเขาก็เลยให้นั่งอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้รับการอนุญาตเอาเข้าไปในห้องสอบนั้น ไม่อนุญาตอะไรเลยครับ นอกจากน้ำเปล่า น้ำเปล่าต้องแกะฉลากออกด้วยนะครับปากกาไม่อนุญาตให้เข้าไป แต่เขาจะมีดินสอให้เราเข้าไปอยู่แล้วนะครับเขาจะให้แจกดินสอคนละแท่ง เป็นดินสอนี่หน้าตาประมาณนี้ ดินสอแบบนี้ครับ IELTS แล้วก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่ดินสอให้ไม่มียางลบให้นะครับ กระดาษทดไม่มีให้ แต่ก็จะอย่างที่บอกจะมีกระดาษแจก username กับ password ในการล็อกอินเข้าไปสอบอยู่แล้ว ก็ใช้ตัวนั้นนะครับ เป็นตัวจดทดกระดาษได้เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันรวดเร็วมาก ก็ทำทุกอย่างลงในคอมเลย แทบไม่มีเวลาได้ทดครับ ไม่มีเวลาหายใจหายคอกันเลย แล้วก็ส่วนการสอบพูดครับ ในปกติถ้าเป็นยุคปกติถึงแม้คุณจะสอบ computer base คุณก็จะได้สอบแบบ face to face ตัวต่อตัวกับเจ้าของภาษา แต่ในยุคของผมด้วยความที่มันเป็นโควิดครับ สิ่งที่ทำคือสอบผ่าน Zoom application ครับ ก็คือเป็นการผ่าน video conference ก็จะมีคอมของเขาให้ แล้วก็ใส่หูฟังพร้อมกับ ไมค์มีไมค์ให้นะครับ แต่ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ ถึงแม้เราจะอยู่กับคอมแค่ 2 คนก็ตาม เนื่องจากว่าคอมนั้นทุกคนก็จะมาใช้ต่อเราอะนะครับ ก็เลยจะต้องใช้หน้ากากอนามัยด้วยทำให้เวลาเราออกเสียงก็อาจจะยากเป็นพิเศษนิดนึง ดังนั้นเราก็ต้องฝึกส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ในยุคนี้ก็อาจจะต้องใช้คำว่า enunciate การออกเสียงแบบเวอร์ๆเข้าไว้ทำให้แบบชัดเกินกว่าความจริงไปหน่อยนึงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับใครบ้างไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ อ้อก่อนจากกันครับ ผมขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ Wellmark ครับ ขึ้นตรงนี้ พึ่ง เป็นร้านของผมเองครับ เป็นร้านเครื่องหอมผมทำ2อย่างครับ คือเทียนหอมแล้วก็ Room Spray ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ